สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมภูมินะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยมาเล่นเกม Terraria นะ อี พี ที่สามเนี่ยเราเนี่ยจะมาเอ่อล่าบอส ไอ้ Brain of Cthulhu นะครับผมอ่าซึ่งบอกตามตรงว่าผมเนี่ยได้ล่าไปแล้วนะครับผมแล้วก็ มีอะไรอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะคือมีอะไรอย่างอื่นเข้ามาด้วยเนื่องจากว่ามีเพื่อนเข้าเซิร์ฟผมมาแล้วก็ได้ขอเพื่อนไปนะครับผมบอกว่าเพื่อนขอของเออขอของอะไรที่มันให้เล่นง่ายๆหน่อยนะครับเพื่อนก็เลยให้มีดนี้ผมมาซึ่งมันเป็นมีดที่โคตรดีดูสิครับท่านผู้ชม โอ้ โคตรแรงด้วยนะไม่โคตรดีธรรมดาโคตรของโคตรแรงซึ่งผมก็ได้ไปเออได้ล่าลูกตาไปอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยที่ผมได้นี้มาเนี่ยเนื่องจากว่าผมเปิดโหมดอันนี้นะให้เป็นระดับของ master นั่นเองนะครับ ที่เราจะได้นี้ต้องเป็นระดับ master เท่านั้นนั่นเองนะครับผมผมก็ไปล่าไอ้เจ้าสมองอันนั้นมาแล้วนั่นแหละฮะอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าทั้ง สมอง slime ด้วย แล้วก็ผึ้งเลยฮะถ้าไม่ผมถึงพูดอย่างนี้ฮะเนื่องจากว่าเพื่อนผมเอาอีกแล้วเพื่อนผมเนี่ยให้ผมมาอีกแล้วนะครับผมก็เพราะว่าเพื่อนผมดูในคลิปใช่ไหมดังนั้นเพื่อนก็เลยคิดว่าเออมันเหลืออันนี้มา ก็ให้ไปเลย ผมไม่ได้ขอนะอันนี้แต่เพื่อนให้มาก็ โอเคโอเค เอามา <laughs> แล้วก็เพื่อนก็ให้นี้มานะครับ เอ่ออันนี้ไม่ใช่ดิอันนี้ผมขอเพื่อนไงก็คือเห็นแร่เวลาเรากินอันนี้ไปเราจะเห็นแร่เนาะแล้วก็ เอ่อ speed อ่ะอันนี้อ่ะใช่มันจะเป็นอันนี้นะครับผมเวลาเรากินแหละมันจะมีอ่าได้ผมเห็นปะอันนี้ก็คือผมมีรองเท้ามาใหม่นะครับไปตกปลาได้ไม่ใช่ตกปลาดิ ขอเพื่อนเดี๋ยว อ่ะฮะคือ คือผมอะคือแค่ถามคือไม่ได้ผมไม่ได้จะเอาของเพื่อนนะแค่ถามแบบว่าเออ จะแบบวิธีแบบมีรองเท้าวิ่งไวอ่ะมันมันต้องทำยังไงวะเพื่อนก็เลยบอกว่าเออเอารองเท้านี้ไปก่อนก็แล้วกันนะมันเป็นรองเท้าวิ่งไวนะครับที่ตกได้จากการตกปลาเขาบอกงี้ผมก็เลย thank you นะครับผมอ่านี่ คือ วิ่งแล้ววิ่งไวมากนะดูสิ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมและแจ่มแมวมากเลยนะครับอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูนี่ เห็นป่ะ เพื่อนใส่ในถังขยะของผมนะครับมีทั้งเจ้าสลามนะ Summon King Slime Queen Bee แล้วก็ นี่ฮะ ให้เป็นเอ่อฉลามนะครับก็เป็นที่ขุดฉลามเนาะซึ่งมัน อันนี้ห้าสิบห้า pickaxe power ห้าสิบเก้า pickaxe power นี่ อ่าเป็นที่ขุดฉลามเนาะซึ่งมันห้าสิบเก้า pickaxe power เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแจ่มแมวเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บของกันสักนิดสักหน่อยก่อนอันนี้ก็คือ มันต้องใช้ประมาณนี้เราถึงจะสามารถเรียกบอส อันนั้นได้อ่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป เลยก็แล้วกันนะครับผมเราตัดไปตอนที่เราเนี่ยถึง เอ่อ biome crimson เลยแล้วกันแล้วกันนะครับผมอ่ะ ท่านผู้ชมฮะ ระหว่างทาง ผมเจอใครก็ไม่รู้นี่ มาไงอ่ะคือเห็นเขามานอนตรงนี้นะครับตรงนี้เลยคือเขามานอนตรงนี้เลย ว้าว อะไรเนี่ยมันจะเป็น summon เหรอ summon อ้าวแล้วอันนี้หาไงอ่ะ เฮ้ยมาได้ไงอ่ะเฮ้ยคุณมาได้ไงอ่ะ เฮ้ย ทำไมเขาไม่ได้เกิดที่บ้านผมเหรอเขาไม่ได้มาที่บ้านผมเหรอ คุณมาได้ไง แล้วนี้ ยี่สิบเจ็ด damage ยี่สิบสี่ damage ยี่สิบเจ็ด damage ยี่สิบสี่ damage อันนี้อะไร no knockback อะไรของมึงเนี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่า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  เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไร อ่ะเอา เอาเอาได้ได้แล้วเหรอเออเดี๋ยวแล้วผมขอช้อปปิ้งคนนี้ก่อนก็แล้วกันไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะมาจากไหนไม่รู้ที่รู้ อะไรก็ไม่รู้อะเอาหมดอะก่อนที่คนนี้จะตายนะครับ หยุด ไปบ้านผมได้แล้วครับลุงอย่าเพิ่งตายนะลุงนะ มาได้ไงอะผมไม่เคยเห็น เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยแล้วทำไมไม่ได้เกิดที่บ้านผม ไม่ได้ไม่ได้มีข้อความเตือนด้วยนะอ่ะท่านผู้ชมฮะเราไปกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมครับถึงสักทีโอ้ยอ่ะ ก็กว่าจะถึงนะฮะท่านผู้ชมฮะเออถือว่านานมากเลยเดี๋ยวขอใช้อันนี้นิดนึงนะแป๊บท่านผู้ชมฮะ ผมรู้สึกปัญหาเยอะแล้วว่ะ ผมรู้สึกปัญหาเยอะมากๆเลย อันนี้คืออะไร ของ drop ใหม่เหรอ มันมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชม ของนั้นมันต้องเข้า hard mode ก่อนไม่ใช่เหรอ แล้วนี่แล้วนี่ผมเข้าแล้วเหรอ ไม่มากไม่มากไม่มาก มาไงอ่ะ นี่ผมเข้า hard mode แล้วหรือไงวะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราบอกวิธีการ craft ไอ้เจ้าของเรียกบอสนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับอย่างแรกท่านผู้ชมต้องมีโต๊ะแบบนี้ นะฮะ แบบนี้นะแล้วก็มีไอ้ตรงนี้นะครับเป็นแก้ววางคือเอาแก้วอ่ะแก้วเปล่าๆอ่ะวางไว้ข้างบนนะครับอย่างนี้นะ คือมันจะเป็นแบบอ่ะนี่ใช่ปะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราวางอันนี้มาปุ๊บเราก็วางใส่อย่างนี้เลยนะครับ เมื่อเราได้อันนี้มาเนี่ยเราจะได้อันนี้มานะครับเราต้อง ใช้หกอันนะครับในการ craft เราได้มาสามสิบอันแล้วเราเราจะต้องมาอยู่ตรงนี้เนาะคือมันจะเป็นที่ craft สำหรับ บอสนะครับผมต้องแบบนี้อ่ะนี่คือที่เรียกบอสนะครับ หยุด คือดาบอันนี้เนี่ยมันดีมากเลยนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถ เอ่อตีแล้วติดไฟแถมมันติดไฟได้แรงมากๆนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรียกบอสกันเลย let's go มาละ ตรงนี้เนี่ยใครต้องระวังหน่อยนะ โอ้โหเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ แต่ว่าบอสตัวนี้ไม่น่าจะค่อยอึดอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เออ เป็นโหมด master นะ ผมว่าร่างสองเนี่ยมันจะอึดแบบอึดโคตรๆเลยนะผมว่า ลูกน้องมันอันตรายกว่าหัวมันอีกจริง อ่านี่เปลี่ยนร่างแล้ว แล้วมันก็จะมีสถานะบ้าบออะไรเต็มไปหมดเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ เนี่ยแตก เรียบร้อย ง่ายไหมฮะท่านผู้ชม ยศ อ่ะ เนี่ย ได้มาแล้วเนี่ย ก็จะเป็น เอ่อ ได้นี้มานี่นะฮะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นที่ไว้สำหรับการ เอ่อ craft pickaxe หรือว่าชุดเกราะของบอสตัวนี้นะฮะ แล้วก็เราก็จะได้นี้มา แล้วก็อันนี้มานะครับ แล้วก็อันนี้มาด้วย กินมาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ค่อยน่ารักเลย เอาอันนี้ดีกว่า นี่แน่ มาดูน่ากลัวแปลกๆก่อนเนาะ หัวสมองมันเนี่ย โยด เออ แล้วเราก็ open เราก็จะได้นี้มา เพราะเป็นของที่โคตรของโคตรดีนะครับ เขาบอก แต่ว่าผมเป็นอมตะดังนั้นไม่ต้องใช้ก็ได้ อ่ะ อย่างที่บอกครับผมว่าผมเนี่ยเคยใช้แล้วนั่นเอง แต่ว่าไอเนี้ยมันเรียกไง <laughs> มานาผมไม่พอหรืออะไร ไม่เกี่ยวมาก นี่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  ออกไปอย่างไอตรงนี้ดีกว่าวะ อันนี้ฮะพริกหมูมา อาจารย์เอ๋นี่คืออันนี้ผมเคยตีมาแล้ว แล้วผมก็เคยได้มาแล้วด้วย ดังนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรที่น่าจะต้องการสักเท่าไหร่นะครับ เก็บใส่ไป ใส่ไป อ่ะ เดี๋ยวเราวาร์ปกลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับผม แล้วก็ไปคราฟพวกชุดเกราะพวกอะไรนะครับ อ่ะ อยู่ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนนะ อืม อันนี้ อ่านี่ คือผมมีเยอะมากเลยนะ นี่ปึ๊บ เดี๋ยวหกสิบแปดอัน โอ้โห เก้าเก้าเก้าอ่ะ แบบที่ผมไม่ได้ต้องโกงอะไรเลยอ่ะ มา ครับเป็น crimson bar ครับไป ครับครับผม ครับผม ครับ ครับไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็อย่าลืมเอาน้องหมูออกมานะครับ ชึบ น้องหมู มา เอาอันนี้มา มีตั้งสามร้อยกว่าอันก็เหลือเฟือแล้วใช่ไหมเนี่ย ร้อยคา pickaxe มาครับผม pickaxe ปลาฉลามเนี่ยได้จากการตกปลานะครับ นี่ อันนี้มา เออ ทำไมหมดแล้วอ่ะ โอ้หมด หมดแล้ว หมดแล้ว อ่า เป็นร้อยอ่ะ ผมบอกเลยคราวเนี้ย เทพทูจัดจัด มีอะไรที่เราต้องการอีกหรือเปล่า ใช่เกาะหน่อย อ่ะ เอาเกาะ เกาะ เกาะ ไม่น่าจะจำเป็นสักเท่าไหร่นะเกาะเนี่ย แต่ว่า นั่นแหละฮะ อยากใช้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอรีวิวนี้ดูสิ เฮ้ย ติดไฟไหมวะเนี่ย ฮัชโฮยเรียบร้อย อุ้ย มันดูแบบ ว้าว มันดูแบบว้าว ว้าวว้าวว้าว แต่ว่ายังไงผมก็อยากจะใช้อันนี้แทนเกาะนั้นอยู่ดีอะ เพราะว่ามันบวกแค่ มีไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะ ไม่รู้ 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 ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ไม่รู้ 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 ส่วนนี้คือ เฮ้ย ไกด์ เอ้า ไกด์หาย ไกด์ตาย ไกด์ตายเหรอ อ๋อ นี่ ไม่ตกใจหมด อืม เดี๋ยว อันนี้ก็ต้องเก็บไว้ เก็บไว้ของที่ไม่ได้ใช้ต่อ อ้าว เก็บ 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 เออ เฮ้อ เก็บ อ้าว ของเต็มอ่ะ โอ้โห คือแบบกล่องอ่ะ มันต้องมีจริงๆนะท่านผู้ชม ไม่งั้นคือแบบ โอ้ ไม่อยากจะนึกสภาพ มา ครับไป แบะ โอเค เอาเข้าไป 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 ส่วนนี้เดี๋ยวนะ ไกด์ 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 ขอดูหน่อยดิมัน ใช่ไหมใช่อ๋อหอสิบ นี่เน่ ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะครับ ว่าผมแบบได้มาเยอะมากๆ อืม ไม้ผมอยู่ไหน ไม้ ก็ได้มาแล้วนี่ ครับครับ เออ เออ ครับครับ อยู่ไหนฟะ มีอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นของ hard mode แน่เลย เอาไปของ hard mode อ่ะท่านผู้ชม ชัวร์ ผมชัวร์ ผมชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ ว่ามันเป็นของ hard mode อ่ะ ไอหมู ออกมา เอาไปดิ เก็บไว้ก่อนนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราเอาอันนี้มา ตั้งไว้บนบ้าน เพื่อความสวย สวย สวยจัดจัด เอ่อ คือ King of Slime เนี่ยก็น่าจะ นั่นแหละฮะ ก็น่าจะเสกตรงนี้ได้เนาะ มาแล้ว มาแล้ว เสกตอนเช้าก็ได้เนี่ย เว้ย มึงมาอย่างนี้คือผมตายแล้วนะฮะ เลือดเท่าไหร่อ่ะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยว เออ master อยู่ master อยู่ เฮ้ย เดี๋ยว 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 คือผมต้องการเจ้าสลามอันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ มันก็คือ โอ้ มันวับ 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 วับไปไหนอ่ะ เอ๊ะ เอา แล้วทำไมเวลามันวับนี่มันต้องถอดมงกุฎด้วยเหรอ อ่า คือจริงกูตายนานแล้วนะเนี่ย ตาย พอเลย ไปไกลๆ นี่เนี่ย เนี่ย เอ๊ะ น่ารักเว้ยท่านผู้ชม คืออันเนี้ยวิธีการสร้างมันก็ ทำไงดีวะ ทุบก่อนก็แล้วกันนะ หยุด เออ นี่ก็ทุบไปเอาไว้สักตรงนั้น ตรงนั้น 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 เออ มา สลามจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ เออ นี่ไง วางทับได้ไหม ไม่ได้ ไม่น่าวางไว้เลย อ่ะ ฮึบ นี่ ดูสวยมาก เอาล่ะ อันนี้น่าจะไร้ประโยชน์ฮะ เรามาเปิดกันฮะ สุดยอด สุดยอด แล้วจะทำเสียงแบบนั้นทำไมวะ อ่ะ เป็น เออ สวัสดีครับ ฮัลโหล เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อะชึบ เขาบอกว่าเมื่อใส่แล้วเราจะเป็นเพื่อนกับสลามเหรอ วู้ สุดจัด ส่วนนี้ ไม่รู้ว่ะ ตรงนี้ก็แล้วกัน คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ จะอะเยอะให้ไม่ได้ คิดก็สไตร์ จัดมา ไตรเชง จัดไป <laughs> ที่ผมเปลี่ยนนี่แต่ว่าผมเน้น damage อย่างเดียวผมเป็นอมตะไง แล้วก็ เออ จัดมา เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง เนี่ยที่ที่ขี่สลามนะครับ เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเลย ก็คือ หัวติด ก็คือ เวลาเรากระโดดลงไปอ่ะ แบบเรากดตัว R ใช่ไหมแล้วก็แบบ อ้าว เนี่ย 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 เห็นไหมมัน มันลงไวมากนะครับ เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับในการ เอ่อ ลงไปในนรก เพราะว่าเราต้องขุดลงไปอ่ะ มันนานใช่ไหม และกว่าเราจะลงไปถึงน่ะ ถ้าเราใช้อันเนี้ย มันจะลงได้ไวขึ้นอ่ะ ผมกระโดดอย่างนี้ อ่า มันดูไวขึ้นใช่ไหม เนี่ย มันดูไวกว่าป่ะ มันดูไกล มันดูไวกว่านะครับท่านผู้ชม อ่ะ ดูนะ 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 เฮ้ยชึบ อ้าว เฮ้ย ไม่ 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 อ่ะ เอาอันนี้ก็ไม่ก็แล้วกันนะ อันนี้ ถ้าผมตกธรรมดา อ่ะ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าผม ตกด้วยสลาม อู้ ไวมาก ไวแบบ สุดยอดอ่ะ เออ ดังนั้นท่านผู้ชมต้องมีไว้นะฮะ เอ่อ เอาไป ใส่ไป ใส่ไปนะ ใส่ไปนะ อ่า ตัวต่อไปที่ผมจะไปตีก็คือ น้องผึ้งของเรานั่นเอง เอ่อ ไปเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับผม Let's go ว้าไปเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่เขตป่า jungle แล้วนะฮะ เราจะสามารถเออสู้กับบอสได้ก็ อยู่ในถ้ำก็ได้ อยู่ข้างนอกก็ได้ แต่ผมขอสู้กับมันโดยอยู่ข้างนอกก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าขี้เกียจลงไป นะฮะ แล้วก็ถ้ำเนี่ยผมยังไม่ทันได้สำรวจนะ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยให้ผมมาก็ thank you very much นะเพื่อนนะ โอเค มา เสกเลย แต่ว่าผมยังงงอยู่นะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไร คือฟ้าที่มีเหมือนโคมไฟแต่ แต่มันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะ หยุดอยู่ตรงนั้น หยุดอยู่ตรงนั้นเดซินาคีเด ร้องถูกป่ะ อ่า อ่า ไปเลย กล่องจ๋ามี คือท่านผู้ชมฮะที่ผมเนี่ยอยากจะได้อันต่อไปนะ ก็คือ น้ำยาที่เป็นการขุดไว้ บูเป็น speed thank you เอ่อ อะไรมันมาตีมีเนี่ย นี่ไหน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  เอาไปซี่เอาไปซี่ คืออันนี้เนี่ย เวลาเราตีโดนนะครับ แล้วมันติดไฟเนี่ย คือมันติดทีละห้าเลยอะ่ะ มันติดทีละห้า โดยที่อันเนี้ย เวลาเราธนูไฟป่ะเนี่ย อ่ะ มันทีละหนึ่ง เห็นป่ะ ยศ แล้ววันนี้เรากดค้างได้ สุดยอด แจ่มแมวจะจัด อ่ะ เดี๋ยวเราไปสู้ มันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เหมาะอยู่ โอเค เรียกมันมากันเลย มาแล้ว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  โอ้ มันเอ้ย เอ้ย ไอตัวนี้ก็สู้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็แค่แบบเนี้ย ไอชิบหาย ผมยิงมันไม่โดนไม่ใช่อะไร โอ้ย โดนแล้วไปนั่งเนี่ย เอาดิ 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 ที่จริงเราจะไปยืนนิ่งๆแบบนั้นไม่ได้นะฮะ พวกเราจะตายเอาที่ยืนนิ่งๆอย่างนั้นเราจะโดนเหล็กในมันอะ อ้าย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 อย่า อย่าเพิ่งจ้าน้องบีสลาม เอ้ย คิงสลาม เอ้ย ไม่ใช่คิงสลามดิ ควีนสลาม เลือดมีเท่าไหร่จ๊ะ หกพัน นี่คุณสู้กับตัวหกพันเหรอเด็ก ถ้าไม่งั้นมันคงตายไปนานแล้วอะนะ อ้อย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  อย่าเพิ่ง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 น้องบีน้องบีน้องบีสวัม บีสวัมซิมูเลเตอร์นะมารูบอก อ่ะ เอ้ยเอ้ย อยู่นิ่งนิ่งอยู่นิ่งนิ่ง อ่า เอาละได้เวลาตายละ ได้เวลาตายของแกแล้วเจ้าผึ้งน้อย เออ ตีอย่างงี้แม่มเลยนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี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 ่แน่นี่แน่นี่แน่นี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 ่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ็บปวดทรมาน ตายซะ เจ้าผึ้งน้อยเอ้ยมันใหญ่กว่ากูอีก เอาอ่าตายสักที สักที ได้อะไรมาเนี่ยได้เออก็น่าจะได้รูปปั้นอยู่แล้วแล้วก็ว้าว summon a honey bee ฮะ อะไรอ่ะ เออเราเราไม่ต้องไปสนใจอันนั้นหรอกนะครับ summon honey bee มันยังจะสามารถ summon ตัวอะไรได้อีกวะเนี่ย อ่ะที่กูเปิดอันนี้มาก็ไม่ได้ขึ้นเลยเหรอ อ๋ออ๋อมันเป็นการจิกควิด ว้าวน่ารักน่ารักมากเลยอะอุ้ย อ่ะ ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ละน่ารักมากๆอืมน้องบีน่ารักสุด มันทำ damage ให้ผมเปล่าวะ ถ้าทำได้จะดีมาก ไม่ เออ มาเปิดดิ ว้าว ว้าว ว้าวว่าบออะไรล่ะบัดโท ผมไม่ได้ต้องการนะอะไร ไม่รู้อะเอามาก่อนก็ได้วะ ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ เฮ้ยอันนี้ปืนผึ้งปืนผึ้ง ปืนผึ้งนี้ very much เออไม่ใช่ very much very ดี เอ่อเอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรง ตรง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 นี้ก็แล้วกันนะครับส่วนนี้เราก็ทิ้งไปเราไม่ได้ใช้ เอ๊ะไม่ทิ้งไม่ไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง เอ่อ แล้วก็อันนี้ยิควิดใส่ เอ๊ะอันนี้เราต้อง เอาแหวนนี้ออกไปก็แล้วกันนะจ๊ะ โหเราเปิดผึ้ง เฮ้ยอันนี้แหละโหดโหดของโหดเลยโหดมากๆบ๊ายบาย ไม่ได้ต้องการนายแล้วนะแต่ว่า เอ้ยมันคือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอ่ะท่านผู้ชมเข้าใจปะ ไอสัตว์เลี้ยงพวกนี้ก็แค่เอามาตามตามไว้เฉยๆไม่ได้ช่วยอะไรเราโจมตีนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ